Okay. Yeah.
สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับ อยู่กับผมนะครับ พิรชัช FCTPchannel แล้วก็พิรชัช เอฟ ซี ที พี Family นะครับผมนะฮะ จะลองพูดถึงกรณีที่ประเทศไทยเราเนี่ยนะฮะจะเอาอย่างไร กรณีที่เกี่ยวข้องกับการเปิดการท่องเที่ยวนะครับเพื่อต้องการปริมาณคนท่องเที่ยวมากที่สุด นะครับไม่ว่าจะเป็นการให้ฟรีนะครับวีซ่า ก็มีการพิจารณาการให้ฟรีวีซ่าหรือการมาเที่ยวประเทศไทยโดยไม่ได้เข้มงวดอะไรมากนัก เราก็พยายามต้องการปริมาณ ปริมาณนะครับถ้าเรามั่นใจนะครับหรือเราเห็นว่า ประเทศไทยเรานะครับมีจุดแข็งนะครับในวัฒนธรรมนะในสถานที่ท่องเที่ยว ใน ระเบียบวินัยความสะอาด นะครับและก็ความทันสมัย มากขึ้น ในการสัญจร แล้วก็ความปลอดภัย อาหารอร่อย วัฒนธรรมที่แข็งแรง ถ้าเรามั่นใจในจุดแข็งตรงนี้ เราควรจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้ไหม เพราะว่าการอยากได้ปริมาณนะฮะ จนทำให้ประเทศไทยเราเนี่ยได้ของเสียมาเยอะ ได้คนไม่ดี เข้ามาง่ายๆเมื่อเข้ามาแล้วก็เป็นปัญหา พัฒนาไปสู่ การลักพาตัวการใช้ประเทศไทยเป็นฮับ ของ call center หมายความว่ามาในไทยแล้วก็กระจายออกไปสู่ call center เป็นปัญหาอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ แล้วเวลาจะส่งคืน กับพามาส่งที่ประเทศไทย ก็แสดงว่าในประเทศนั้นๆเขาไม่ได้มาจากประเทศนั้นๆเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วประเทศไทยจะอยู่ยังไงจะทำยังไงครับหนึ่งเราอยากได้นักท่องเที่ยวเยอะ เราอยากได้ปริมาณแต่เราไม่ต้องการนักท่องเที่ยวมีคุณภาพ แล้วก็พวกเราเองก็ช่วยกันดูแลนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดีก็เป็นเรื่องดี นะครับแต่นักท่องเที่ยวมาแล้วไม่อยากกลับหนังสือเดินทางเนี่ยเรียกว่าหมดอายุกันเต็มเลย นะครับเมื่อเป็นเช่นนี้จะทำอย่างไร แล้วยังมีเรื่องที่คล้ายๆการอพยพมาอยู่ในประเทศไทยเช่นที่อำเภอปลายแม่ฮ่องสอน มีการพบ คนจากยิวหรืออิสราเอลมา เรียกว่ามาอยู่กลาดเกลื่อนได้มันมาได้ยังไง เขาขอย้ายมาอยู่ หรือเขายังไง คือในไทยเนี่ยใครจะมาอยู่ได้ก็อยู่เลยเหรอหรือยังไง เข้ามาแบบนักท่องเที่ยวหรือหรือเข้ามาลงทุน หรือเข้ามาทำกิจการใดๆทำไมพบแล้วน่ากลัว พอคนเหล่านี้มาอยู่ในประเทศไทยเขาก็ไม่อยากเป็นคนไทยก็ใช้สันดานเดิม มารยาทเดิมของเขา ต่อไปประเทศไทยจะเริ่มที่จะมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมอาจจะเละเทะ เราควบคุมเขาไม่ได้ มาปั่นป่วนมาไม่เคารพคนไทย ที่อำเภอปายกำลังเจอปัญหาอยู่ทั้งว้าแดงทั้ง อิสราเอล แล้วก็การที่ประเทศไทยอยากได้นักท่องเที่ยวเยอะ ทำทุกอย่างขอให้ได้มามันก็เลยเป็นจุดบอดในเรื่องนี้ ดังนั้น พวกที่เป็นจีนสีเทาก็เลยเลือกแผ่นดินไทย นะครับแล้วก็ประเทศรอบข้างไทยเนี่ยก็เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ในการทำเรื่องเร็วๆอาจ แล้วก็ก่ออาชญากรรมเต็มไปหมดเลย ต่อไประวังนะครับประเทศไทยอาจจะ กลายเป็นฮับ ของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เป็นสวรรค์ของคนทำความชั่ว เพราะเราต้องการแค่ปริมาณเราไม่ต้องการคุณภาพ ถ้าเรามั่นใจว่าเรามีสิ่งที่แข็งแรง เกี่ยวกับที่ท่องเที่ยวเรา เราก็จะต้องมีความเข้มข้นมากขึ้น มาท่องเที่ยวปีละยี่สิบล้านคนก็ได้มั้ง ไม่ต้องอยากเป็นที่หนึ่ง เพราะเมื่อเราเป็นที่หนึ่งเราก็จะเสียบางอย่างเกิดขึ้นก็คือเรา ตกอยู่ภายใต้เป็นฮับของสวรรค์คนทำชั่ว อยากหลอกลวงไปสู่ที่อื่นก็ให้มาไทยแล้วก็มารับไปมันดูง่าย เข้าง่ายออกง่าย นะครับ ดังนั้นเรื่องนี้ ประเทศไทยจะ มองเรื่องนี้อย่างไรนี่คือสิ่งที่มาพูดนะครับชวนให้ท่านคิดไปด้วยนะครับผมนะฮะโอเคครับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ